ทีนี้มาดูในเรื่องของสมมูลครับ พี่อุ๋ยจะมารีวิวให้ฟังสั้นๆ แล้วเอาไปใช้ประโยชน์ตอนสอบได้เลย สมมูลจริงๆแล้วคือการเท่ากันครับ แต่การเท่ากันในตรรกศาสตร์เนี่ยเราเขียนเท่ากับไม่ได้ เพราะมันไม่ใช่สมการนะครับ เราจะเลยต้องเขียนเครื่องหมายเป็นขีด3ขีดนี่ เคยมีน้องหลายคนนะครับ ไปเขียนเท่ากับครูให้ผิดหมดเลยซวยเลยต้องเขียน3ขีดนะครับ การเท่ากันในสมมูลเนี่ยแนะนำว่าต้องจำสูตรในการเปลี่ยนรูปต่อไปนี้นะครับ พี่อุ๋ยแบ่งเป็น3หมวดครับ หมวดที่1ครับ เครื่องหมายและกับหรือ หมวดที่2ครับ เครื่องหมายถ้าแล้วครับ หมวดที่3ครับ เครื่องหมายก็ต่อเมื่อ ใน3หมวดนี้หมวดที่ออกข้อสอบบ่อยที่สุดจะเป็นเครื่องหมายถ้าแล้ว กับหมวดหรือกับและข้างหน้า ส่วนก็ต่อเมื่อเนี่ยนานๆออกทีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าจำไม่ไหวจำแค่2อันแรก แต่ถ้าจำได้นะก็ต่อเมื่อจำไปด้วยแล้วกันนะครับ ขอเริ่มจากเครื่องหมายถ้าและกับหรือก่อน และกับหรือเนี่ยเริ่มจากสูตรที่1กันเลยครับ อันแรก ก็คือสูตรสลับที่ สลับที่ก็คือ P และ Q สามารถสลับเป็น Q และ P ได้ หน้าไว้หลังหลังไว้หน้าได้ เช่นเดียวกันกับ P หรือ Q สามารถจะสลับเป็น Q หรือ P ได้ นี่ เห็นไหมว่าถ้าใส่เท่ากับระวังนะครับ ต้องขีด3ขีดนะน้อง นี่ลืมไม่ได้ ลืมมาโดน อันที่2ครับ คือการเปลี่ยนกลุ่ม เปลี่ยนกลุ่ม เปลี่ยนกลุ่มแปลว่าเปลี่ยนวงเล็บ ก็คือถ้าเรามี P และ Q แล้วก็และ R สังเกตนะครับ ข้างในกับข้างนอกเป็นเครื่องหมายเหมือนกันคือและกับและ น้องสามารถสลับวงเล็บเป็น P แล้วก็และกับวงเล็บ Q และ R ได้ เปลี่ยนจากวงเล็บ P กับ Q ไปเป็น Q กับ R ก่อนก็ได้ แล้วค่อยมาทำกับ P คำตอบเท่ากันครับ แต่มีทีเด็ดอันหนึ่งครับ คือถอดวงเล็บได้ด้วย นี่พี่อุ๋ยเรียกมันว่าโป๊ะ อันนี้คือโป๊ะ โป๊ะคือถอดวงเล็บเลย การถอดวงเล็บนั้นจะทำได้เมื่อเครื่องหมายในกับนอกเป็นเครื่องหมายเดียวกัน โป๊ะเลยครับ เช่นเดียวกับหรือ ถ้าเป็น P หรือ Q แล้วก็หรือ R สามารถที่จะเปลี่ยนวงเล็บมาเป็น Q หรือ R ก่อนก็ได้ หรือจะโป๊ก็ได้ครับ นี่โป๊ก็ได้ครับโป๊ก็ได้ครับ ถอดวงเล็บทิ้งเลย ก็ได้นะครับ ขออย่างเดียวคือให้เครื่องหมายข้างในกับข้างนอกเป็นเครื่องหมายเดียวกัน เราสามารถโป๊ได้เลย และสูตรที่3ครับ เขาเรียกว่าการแจกแจง การแจกแจงหรือการกระจายนะครับ จะใช้เมื่อเครื่องหมายข้างในกับข้างนอกไม่เหมือนกัน ถ้าข้างในเป็นหรือข้างนอกเป็นและ อย่างนี้เปลี่ยนกลุ่มไม่ได้ โป๊ไม่ได้ ต้องกระจายข้างนอกเข้าไปครับ กลายเป็นวงเล็บ2อันก็คือ P และ Q หรือกับ P และ R ครับ หรือไม่ถ้าสมมติข้างนอกเป็นหรือครับข้างในเป็นและ อย่างนี้ก็ต้องกระจายเข้าไปครับเพราะมันโปไม่ได้ เปลี่ยนกลุ่มไม่ได้ กลายเป็นวงเล็บ P หรือ Q แล้วก็และกับ P หรือ R ครับ นี่ กระจายกันอย่างนี้เลย ต่อมาครับ นิเสธครับน้องนิเสธนิเสธคือมีนิเสธหน้า P และ Q ถ้าเจอนิเสธโยนเข้าไปครับจะเปลี่ยนจากเครื่องหมายและเป็นหรือ แล้วทั้งคู่ใส่นิเสธครับ หน้ากับหลัง แล้วถ้าเรามีนิเสธข้างในเป็นหรือครับเราก็จะแจกนิเสธเข้าไป จากหรือกลายเป็นและครับ แล้วก็นิเสธอยู่หน้ากับอยู่หลังครับเคลียร์ สรุปคือนิเสธเปลี่ยนจากและเป็นหรือเปลี่ยนจากหรือเป็นและจบ ชัดเจนครับ อันสุดท้ายครับก็คือตัวมันเอง คำว่าตัวมันเองก็คือเอา p และกับ p ครับอันนี้สามารถยุบเหลือ p เดียวได้จบ หรือไม่ p หรือกับ p ครับก็ยุบเหลือ p ได้จบ สรุปคือตัวเดียวกันหรือกันยุบเหลือตัวเดียวและกันเหลือตัวเดียว อันนี้คือสำหรับเครื่องหมายหรือกันและ มีทั้งหมด5ชุด สลับที่เปลี่ยนกลุ่มแจกแจงนิเสธตัวมันเอง จำกันดีๆครับ โอ้โหพี่อุ๋ยเยอะจังครับแต่อีก2สูตรสั้นๆครับ ถ้าเป็นเครื่องหมายถ้าแล้วน้อง ให้น้องจำเลยครับว่า P ถ้าแล้ว Q จะเปลี่ยนเป็นนิเสธ P หรือ Q ก็คือตัวหน้าใส่นิเสธ แล้วก็เอาไปเชื่อมหรือกับตัวหลัง แต่ถ้าเรามีนิเสธของ P ถ้าแล้ว Q อย่ากระจายนิเสธเข้าไปนะครับ ให้จำสูตรว่าเป็น P และนิเสธ Q เขียนบ่อยๆครับ ตัวหน้าเหมือนเดิมแล้วก็และกับนิเสธตัวหลัง สุดท้ายครับเครื่องหมายก็ต่อเมื่อ ถ้าแล้วจะมีแค่สูตรเดียวนะครับแค่นี้ ก็ต่อเมื่อครับก็จะเป็น P ก็ต่อเมื่อ Q ให้จำไว้เลยว่าเปลี่ยนเป็นวงเล็บถ้าแล้ว P แล้ว Q แล้วก็เชื่อมด้วยและ Q ถ้าแล้ว P จบแค่นี้ครับ เปลี่ยนเป็นถ้าแล้ว2อัน P แล้ว Q กับ Q แล้ว P แต่ถ้าน้องใส่นิเสธในเครื่องหมายก็ต่อเมื่อ เราจะเลือกใส่นิเสธเฉพาะตัวหน้าก็ได้ หรือเลือกใส่เฉพาะตัวหลังก็ได้แค่อันเดียว อย่าใส่พร้อมกันนะครับ ถ้าน้องไปใส่พร้อมกันทั้งหน้าทั้งหลังอันนี้ มันจะเท่ากับ ก็ต่อเมื่อธรรมดาไม่มีนิเสธ จำไว้ จบ สูตรก็ต่อเมื่อถ้าแล้วกับและหรือจะมีสมมูลแค่นี้ ทีนี้ไปลุยโจทย์กันเลยครับ พี่อุ๋ยพาน้องไปดูโจทย์กันว่าถ้าเจอโจทย์สมมูลทำอย่างไรนะครับมาดูกันเลย ข้อที่1โจทย์ถามว่า P ถ้าแล้ว R และกับ Q ถ้าแล้ว R สมมูลกับ P และ Q ถ้าแล้ว R หรือไม่ อันดับแรกครับเจอเครื่องหมายถ้าแล้วครับเปลี่ยนกันเลย เจอถ้าแล้วเปลี่ยนกันเลย วงเล็บแรกครับเปลี่ยนเป็นนิเสธ P หรือ R ครับจากสูตรถ้าแล้ว ข้างหลังนิเสธ Q หรือ R ครับจากสูตรถ้าแล้ว วิทั้งสองอันน่ะมีหรือ R เหมือนกันน่ะดึงตัวร่วมหรือ R ออกได้ครับ กระชากหรือ R ออกข้างนอก ถ้ายังไม่เปลี่ยนเป็นหรือกันและกระชากไม่ได้ อย่างตอนแรกเป็นถ้าแล้วกระชากไม่ได้ ข้างในจะเหลือนิเสธ P และกับนิเสธ Q ครับ เสร็จแล้วทั้งคู่มีนิเสธเหมือนกันดึงนิเสธออกข้างหน้าวงเล็บ จาก P และ Q ก็จะไม่มีนิเสธแล้วข้างในเปลี่ยนจากและเป็นหรือครับ แต่นี่โปไม่ได้นะเพราะว่าวงเล็บหน้ามีนิเสธอยู่ ถ้าไม่มีนิเสธถอดวงเล็บได้อันนี้ไม่ได้อ่ะซ้ายมือทำถึงตรงนี้ครับจบ ขวามือครับเจอถ้าแล้วเปลี่ยนถ้าแล้วก่อน ถ้าแล้วเปลี่ยนเป็นนิเสธข้างหน้า แล้วก็หรือกับข้างหลัง R อุ้ยคำตอบเหมือนกันเป๊ะเลยครับนี่กับนี่ครับเป๊ะเลยครับน้อง เพราะฉะนั้นยืนยันครับสมมูลครับ ผิดครับ เพราะน้องต้องสังเกตดีๆว่าเครื่องหมายตรงนี้ไม่เหมือนจ้า เห็นไหม ใครไปทะลึ่งตอบว่าสมมูลผิด เพราะมันไม่เท่ากันครับ ไม่สมมูลครับ ต้องเหมือนกัน 100% ถ้าเครื่องหมายต่างกันนิดนึงถือว่าไม่สมมูลจ้ะ เพราะฉะนั้นนี้ไม่สมมูลครับ ต่อมาครับข้อข้างล่างครับลุย เจอถ้าแล้วเปลี่ยนถ้าแล้วก่อน เจอถ้าแล้วเปลี่ยนถ้าแล้วก่อน เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็จะเป็นนิเสธ P หรือ Q และกับนิเสธ P หรือ R หุยทั้งสองอันมีตัวนิเสธ P หรือเหมือนกันเลยดึงตัวร่วมจ้า ข้างในน้องจะเหลือ Q และกับ R ครับ นี่คือการจัดรูปที่สั้นที่สุดละทางขวาครับเจอเครื่องหมายถ้าแล้วเปลี่ยนถ้าแล้วก่อน ตัวหน้าใส่นิเสธเป็นนิเสธ P หรือกับตัวหลังครับชึบทีนี้เช็คดูเลยครับปรากฏว่าอย่างเงี้ยทั้งนอกและในวงเล็บเหมือนกัน 100% ข้างในและข้างนอกหรือเป๊ะสมมูลครับ จบแค่นี้เอง ต่อมาครับ ตัวสุดท้ายครับ เครื่องหมาย นะครับ นิเสธอยู่ข้างหน้า ถ้านิเสธอยู่หน้านะครับ ใจเย็นๆ เมื่อกี้พี่บอกว่าถ้าเป็นนิเสธเนี่ย ตัวหน้าจะต้องเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นข้างหน้าก็จะเป็น P หรือ Q เหมือนเดิม แล้วเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นและ แล้วเอานิเสธใส่ข้างหลังเป็นแบบนี้ นิเสธกระจายเข้าไปข้างหลังครับ ก็จะสลับเครื่องหมายเป็นนิเสธ R แล้วก็หรือกับนิเสธ S ครับ เช็คดูเลยครับ ปรากฏว่าเหมือนกันทุกประการ ทั้งตรงกลางข้างหน้าข้างหลัง อย่างนี้เรียกว่าสมมูลครับ เพราะฉะนั้นฝากเรื่องสมมูลด้วยนะครับ ไม่ยาก นะครับ โชคดีครับ